สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันนี้นะคะ วันที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ ที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ ทุกท่านอยู่กับวนิดานะคะ ที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่น ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มเปิดทำการทุกวันนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้านะคะ มาชมรีวิวรถแต่ละคันนะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นตัว แอล สี่สิบ แอล ห้าสิบ แล้วก็มีเป็นตัว เอ็ม ยู สี่สิบเก้า มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับคันแรกเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี หกเจ็ด นะคะ ผ่านการใช้งานที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ ตามระยะการใช้งานนี้ก็ถือว่าน้อยนะคะ ลูกค้ารถเป็นรถสีเดิมทั้งคันนะคะ สภาพยังดีสียังเดิมอยู่นะคะ ชิ้นส่วนเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ผ่านการใช้งานที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าเบาะสวยพวงมาลัยแน่นดีนะคะ หลังคาไม่แตกหัก หลังคาไม่แตกร้าวนะคะ ยางหน้ายางหลังสวยนะคะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆนะคะ ตัวนี้ทางร้านไม่ได้เพิ่มเติมในส่วนไหนเลยนะคะ ก็คือรับเข้ามาในสภาพนี้ให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะคะ เปิดราคาอุปกรณ์สองชิ้นจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาท ส่งงวดได้ หก ปีนะคะ ลูกค้า ส่งงวดได้ หก ปีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะแจ้ง ค่างวดที่เป็นรายปีนะคะ ตัวนี้ก็จะปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมงวดย่อยนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมงวดย่อยค่ะ อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ตรวจเช็คพร้อมใช้งานมีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ คันที่สองนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำที่ทางร้านจะทำขึ้นพิเศษนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที Black Edition นะคะ ลูกค้านะคะ ผ่านการใช้งานที่ สองพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ รถจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ผ่านการเก็บสีรอบคันนะคะ เก็บงานรอบคัน ยางใหม่สีเส้นนะคะ ลูกค้านะคะ คันนี้เปิดราคาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาท อุปกรณ์สองชิ้นนะคะ แล้วก็คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะ เนื่องจากว่าเป็นรถปีต่ำนะคะ ลูกค้ารถปี ห้าเก้า นะคะ อุปกรณ์สองชิ้น สี่แสนแปดหมื่น บาทนะคะ สดผ่านสหกรณ์ สดผ่านธกสได้เลยนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที Black Edition นะคะ ลูกค้า เป็นสีที่ทางร้านจะทำขึ้นนะคะ สีพิเศษนะคะ แล้วก็สไตล์แบบเท่ๆไม่เหมือนใครนะคะ สไตล์เมทัลลิก ตัวนี้จะเป็นสีส้มราวานะคะ จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สีเมทัลลิกนะคะ ลูกค้าที่ทางคูโบต้าจะทำขึ้น เพื่อฉลองคูโบต้าครบ สี่สิบห้า ปีนะคะ เป็นรถสีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นพิเศษนะคะ มีเลขสี่กับเลขห้าติดมาทั้งสองข้าง ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นพิเศษนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นรถปี หกหก ใช้งานเพียงแค่ ห้าร้อย ชั่วโมง ยางหน้ายางหลังสวยนะคะ ลูกค้า ใช้งานน้อยที่ ห้าร้อย ชั่วโมงนะคะ เปิดราคาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์สองชิ้น ใบดันดินหน้าและผานหลังนะคะ ลูกค้า ตรวจเช็คพร้อมใช้งานเช่นกันนะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ตามจุดที่ลูกค้าระบุได้เลยนะคะ สวยๆ สไตล์เมทัลลิกไม่เหมือนใครนะคะ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้ ตัวนี้มีส่วนลดพิเศษให้นะคะ แล้วก็จะมีอีกคันตัวเล็กลงมาจะ จะเป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ คันนี้ไม่ใช้งานที่ เก้าสิบห้า ชั่วโมงนะคะ ไมล์ใช้งานที่ เก้าสิบห้า ชั่วโมงนะคะ คันนี้ เป็นรถที่ปีต่ำที่สุดที่ร้านของเรานะคะ เกิดเกิดที่หลังเพื่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรถปี หกแปด นะคะ ลูกค้า ไมล์ใช้งานน้อยหลักสิบก็คือ เก้าสิบห้า ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ยางหน้ายางหลังติดมาเป็นยี่ห้อโอตานินะคะ ยางหน้าสวยยางหลังสวยนะคะ ติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้าผ่านการใช้งานตามนี้นะคะ สวยๆนะคะ เปิดราคาที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะคะ ลูกค้า คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ หกหมื่น บาทนะคะ ส่งงวดรายปีก็ปีละ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท รวมงวดย่อยนะคะ เก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียดพร้อมใช้ คันนี้มีรับประกัน สอง เด้งนะคะ ลูกค้า เพราะว่าจากศูนย์คูโบต้าจะมีรับประกัน สอง ปีนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี หกแปด ก็จะได้รับประกันจากศูนย์คูโบต้า แล้วก็จะรับประกันจากทางร้านเราอีกหนึ่งเด้งนะคะ ลูกค้า สนใจคันนี้ก็ ลำดับที่ หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ จะเป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถปี หกแปด นะคะ ดาวที่ หกหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวใหญ่ขึ้นมานะคะ จะเป็น ตระกูล เอ็ม ยู นะคะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ คันนี้รถปี หกหก นะคะ ผ่านการใช้งานที่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า ผ่านการใช้งานที่ หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงนะคะ คันนี้ก็เป็นรถสีเดิมนะคะ ลูกค้า สีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ยางหน้ายางหลังยังสวยอยู่นะคะ คันนี้จะใช้เงินดาวน์น้อยที่ สามหมื่น บาทนะคะ เปิดราคาที่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ดาวที่ สามหมื่น บาทนะคะ คันนี้ดาวที่ สามหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นพร้อมใช้งานเช่นกัน ลูกค้าสามารถเลือกผ่านได้นะคะ ว่าจะรับเป็นผานพวนหรือว่าผานบุกเบิกนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นรถที่รับเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานนะคะ ลูกค้าสามารถระบุจุดได้เลย อยากจะให้เก็บสีในส่วนไหน หรือว่าอยากจะให้เก็บงานในส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ระบุได้เลยนะคะ คันนี้ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ สามหมื่น บาทค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง รถปี หกหก นะคะ แล้วก็จะมีตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้จะเป็นรถที่ไมล์น้อยที่สุดนะคะสำหรับ แอล ห้าสิบ นะคะ ก็เป็นคันนี้นะคะ ไมล์หนึ่งร้อยสิบสาม ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า คันนี้ไมล์น้อยที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ชั่วโมงนะคะ สภาพดีสีสวยสีเดิมเช่นกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ยางหน้ายางหลังติดมาเป็นยี่ห้อโอตานินะคะ ดอกยางเหลือเยอะด้วยนะคะ สีจากโรงงานทั้งหมดเลย เปิดราคาอุปกรณ์ สอง ชิ้นที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สอง ชิ้นค่ะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าประสงค์ไม่เก็บสีก็ได้ก็รับเป็นส่วนลดไปนะคะ หรือว่าอยากจะให้เก็บสีนะคะ แบบให้เทียบเคียงรถใหม่ก็ได้เลยนะคะ คันนี้เปิดราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น บาทค่ะ สวยๆพร้อมใช้นะคะ เก็บงานพร้อมส่งนะคะ พร้อมรับประกันหลังการขาย พร้อมบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ก็สามารถซื้อได้นะคะ สามารถซื้อได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ ยังไม่มั่นใจในเครดิตของตัวเองนะคะ สามารถส่งเอกสารขอสินเชื่อได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ